สวัสดีค่ะน้องๆคะวันนี้นะคะพี่พาจากศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อต่างประเทศ Learning Curve นะคะจะมาพูดให้น้องๆฟังเรื่องเกี่ยวกับข้อดีและก็ประโยชน์ของการไปเรียนต่อที่ประเทศแคนาดานะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยพี่พาได้พูดถึงระบบการศึกษาของแคนาดาไปแล้วนะคะก็จะได้ทราบดีว่าเออประเทศแคนาดาเนี่ยเขามีระบบการศึกษาที่ดีแล้วก็มีคุณภาพยังไงนะคะ เวลาน้องๆเนี่ยเป็นนักเรียนต่างชาติไปเรียนที่ประเทศแคนาดานะคะ โรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะคะเขาจะมี International Office ในการที่จะดูแลนักเรียนต่างชาตินะคะ ดังนั้นเนี่ยทั้งคณะครูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูแนะแนว ครูประจำชั้น ครูประจำวิชานะคะ เจ้าหน้าที่ต่างๆของโรงเรียนนะคะ ก็จะทราบดีว่านักเรียนต่างชาติเนี่ยเขาจะต้องให้การสนับสนุนช่วยเหลือดูแลนะคะ โดยเฉพาะตอนต้นๆตอนที่น้องๆไปอะค่ะ ก็ภาษาเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทาง หรือว่าในเรื่องของการจัดตารางเรียนอะไรต่างๆ หรือว่าการปรับตัวในการเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะยังไม่ค่อย ยังไม่ชินพูดง่ายๆนะคะ ยังต้องเรียนรู้อีกอะค่ะ ก็จะมีอาจารย์นะคะ แล้วก็ครูแนะแนวของโรงเรียนเนี่ยให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ ก็ขอให้น้องๆเนี่ยได้ไปขอคำปรึกษานะคะ ได้ไปแนะนำตัวเพื่อให้อาจารย์ แล้วก็คุณครูเนี่ยเขาทราบว่าเราเป็นนักเรียนใหม่นะ และเราต้องการความช่วยเหลือนะคะ ทุกๆคนเนี่ยยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งทีหลังเวลาน้องๆเรียนไปแล้วสักประมาณครึ่งปีหรือหนึ่งปีนะคะทุกครั้งที่น้องๆต้องการความช่วยเหลืออะไรนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปหาอาจารย์ที่ International Office ให้เขาจัดการติวให้เราได้ในวิชาที่เราเรียนอ่อนเรียนไม่ทันเพื่อนร่วมชั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่นักเรียนเนี่ยเรียกได้ว่าเต็มที่เลยนะคะ ขอให้เราเนี่ยเอ่ยปากให้เขาทราบว่าเราต้องการความช่วยเหลือนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวโยงไปถึงเรื่องของการแก้ปัญหาของนักเรียนด้วยนะคะ ข้อดีอันนึงที่พี่พาจะนำมาพูดถึงเนี่ยก็คือว่าเวลาเราไปเรียนที่ต่างประเทศอะค่ะ เราเนี่ยเป็นนักเรียนต่างชาติที่มาอยู่ในประเทศที่ เรียกได้ว่ารอบตัวเนี่ยไม่มีไม่ได้รู้จักใครนะคะ เวลามีปัญหาหรือมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราจะต้องเป็นคนที่แก้ปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาผ่านไปนะคะ น้องๆจะรู้สึกขอบคุณตัวเองว่าเออเวลาเราไปเรียนที่แคนาดาแล้วเนี่ยเราเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาเป็นนะคะ แล้วก็ เราเนี่ยเปิดใจที่จะคุยกับเพื่อนร่วมห้องหรือเพื่อนต่างชาติอื่นๆรวมทั้งเพื่อนแคนาดาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีต่อไปที่พี่พาจะพูดถึงก็ในเรื่องของที่ว่านักเรียนเนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้มีเพื่อนต่างชาติจากทั่วโลกเลยนะคะ เวลาเราไป พบปะกับเพื่อนต่างชาติที่มาจากหลายๆมุมของโลกเนี่ยเราจะได้มีการเปิดใจนะคะในการที่จะทำความรู้จักกับเพื่อนต่างๆที่มีวัฒนธรรมที่แตกต่างจากของประเทศไทยเรานะคะแต่ละคนก็อาจจะมีความคิดความอ่านทัศนคติที่แตกต่างกันแต่ว่าตอนนี้โลกของเรา ทุกคนติดต่อสื่อสารกันได้หมดแล้วนะคะเวลาน้องๆมีเพื่อนต่างชาติเยอะๆเนี่ย จะทำให้เราเข้าเข้าอกเข้าใจในวัฒนธรรมที่แตกต่างนะคะเปิดใจในการพบปะแล้วก็รู้จักกับทุกๆคนมาจากทั่วทุกมุมโลกนะคะก็จะทำให้น้องๆเนี่ยต่อยอดในเรื่องของการพัฒนาทัศนคติของเรานะคะรวมทั้งเปิดใจในการที่จะคบหาเพื่อนๆจากทั่วทุกมุมโลกด้วยน้องๆก็จะมีเพื่อนเพิ่มเยอะมากขึ้นนะคะนอกจากนี้แล้วอะค่ะ น้องๆทราบหรือไม่คะว่า คนอเมริกันเนี่ยค่ะเขานิยมส่งลูกมาเรียนที่โรงเรียนรัฐบาลในแคนาดาด้วยนะคะเนื่องจากว่าโรงเรียนรัฐบาลของอเมริกาเนี่ยคุณภาพเขาไม่ได้ดีเท่ากับโรงเรียนรัฐบาลของแคนาดาเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าพ่อแม่ คนอเมริกันเนี่ยเขาต้องการที่จะส่งลูกไปเรียนในโรงเรียนดีๆที่มีคุณภาพเพื่ออนาคตของลูกเนี่ยนะคะเขาก็จะมองโรงเรียนเอกชนในแคนาดาในอเมริกานอกจากนี้นะคะก็หลักสูตรของประเทศแคนาดาเนี่ยที่เขาอัดฉีดลงไปในโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยนะคะเขาก็จะเน้นในการพัฒนาความเป็นผู้นำนะคะดังนั้นเนี่ยน้องๆเวลาเราเป็นนักเรียนต่างชาติไปเราไปเรียนในหลักสูตรของแคนาดาเนี่ยเราก็จะได้รับการสนับสนุนแล้วก็ฝึกในเรื่องของความเป็นผู้นำด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยน้องๆก็จะได้ประโยชน์ก็คือเวลาเราไปเรียนก็คือจะได้ทั้งในส่วนของ อี คิว และ ไอ คิว ด้วยเลยนะคะอันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะอีกอันนึงนะคะก็คือผู้คนของแคนาดาเนี่ยเขาเป็นผู้คนที่ประชากรเขาอะมาจากหลากหลายเชื้อชาตินะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะที่เป็นจุดเด่นของคนแคนาดาเลยก็คือว่าเขาเป็นคนที่มีอุปนิสัยใจคอดีนะคะพูดง่ายๆภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่า nice นะคะไม่ก้าวร้าวนะคะแล้วก็มีวินัยนะคะรักความสะอาดดังนั้นเนี่ยเวลาน้องๆไปอาศัยอยู่ที่ประเทศแคนาดานะคะก็จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะอาชญากรรมต่ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะอุ่นใจเวลาที่ส่งน้องๆไปเรียนถึงแคนาดาเลยนะคะ อีกอันนึงก็คือข้อดีนะคะก็คือค่าเรียนกับค่ากินอยู่เนี่ยจะมี ราคาที่ไม่แพงนะคะก็คือค่าเรียนกับค่ากินอยู่อยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสองหมื่น นะคะไปจนถึงประมาณ หกแสน หกแสนหก หกแสนเจ็ด นะคะก็พี่พาก็อยากจะให้เตรียมไว้เป็นเลขกลมๆประมาณ เจ็ดแสน นะคะเผื่อว่าอัตราแลกเปลี่ยนของไทยเราเนี่ยเงินไทยเราแข็งขึ้นยังไงแล้วก็จะยังไม่เกินในงบประมาณที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็อีกข้อดีอันนึงนะคะก็คือเวลาเราไปอยู่ไปอยู่ไปเรียนหนังสือที่แคนาดาค่ะเราจะอยู่โฮมสเตย์นะคะเวลาไปอยู่โฮมสเตย์ปุ๊บเนี่ยเราก็จะอยู่กับครอบครัวชาวท้องถิ่นของ Canadian ของแคนาดาเขานะคะก็จะทำให้เรามีประสบการณ์ในการที่จะอาศัยอยู่กับคนอื่นๆนะคะได้เรียนรู้ในการปรับตัวนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราถูกจริตนะคะ หรือว่าเข้ากันได้กับครอบครัวชาวแคนาเดียนที่เราไปอาศัยอยู่เนี่ย ก็จะเหมือนกับเรามีครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งนะคะ ที่คอยดูแลเราอยู่ที่นู่นในยามที่เรา อยู่ห่างจากคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ ก็ ครอบครัวโฮมสเตย์นี้อาจจะเป็นเพื่อนกับเรานะคะ ไปจนตลอดชีวิตเลยนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตน้องๆค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดน้องๆเนี่ยค่ะสนใจที่จะสมัครไปเรียนต่อที่แคนาดากันนะคะ พี่จะแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมตัวนะคะ เริ่มแรกสุดเนี่ยเราก็ต้องทราบก่อนว่าเขาเปิดเทอมกันเมื่อไหร่เนาะ ก็ของแคนาดาเนี่ยเขาหนึ่งปีการศึกษาของเขาอะค่ะ จะเปิดเทอมกันช่วงประมาณกันยายนนะคะ อันนี้เป็นเทอมแรกนะคะ แล้วก็เทอมที่สองเนี่ยจะเปิดช่วงประมาณกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ไปเสร็จสิ้นปีการศึกษาเนี่ยกันตอนวันที่ สามสิบ มิถุนายนของปีถัดไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งปีการศึกษาเนี่ยจะกินเวลาประมาณ สิบ เดือนนะคะ เวลาสมัครค่ะก็สามารถที่จะสมัครกันตั้งแต่ช่วง ธันวาคมของปีก่อนหน้านะคะ ไปจนถึงช่วงประมาณไม่เกินสิ้นเดือนมีนาคมนะคะของปีถัดไป แต่แน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องๆเลือกโรงเรียนที่ popular นะคะ ก็อาจจะต้องสมัครกันตั้งแต่ธันวาคม เพราะว่าโรงเรียนนั้นอาจจะเต็มนะคะ เทอมของเขาเนี่ยจะมี สองเทอมก็จริงนะคะ แต่ระบบการศึกษาหรือว่าระบบการเรียนของเขาเนี่ยจะแบ่งจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะคะ คือแบบ linear กับแบบ semester นะคะ ปีปีหนึ่งอะค่ะ นักเรียนจะเรียนวิชาทั้งหมดเนี่ยประมาณ แปด วิชานะคะ ถ้าเป็นแบบ linear เนี่ยเส้นทางการเรียนของนักเรียนจะเป็นลักษณะว่าจะเรียน แปด วิชาเนี้ยทั้งสองเทอมเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีการสอบกลางภาคนะคะ มาสอบเอาปลายภาคอีกทีหนึ่งตอนมิถุนายนนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นแบบ semester นะคะ ก็จะเป็นแบบที่เมืองไทยเรารู้จักกันดี ก็คือว่าในสองเทอมนี้ค่ะ จะแบ่งการเรียนออกเป็น สี่ วิชากับ สี่ วิชานะคะ เทอมแรกพอเราเรียน สี่ วิชาเสร็จปุ๊บ เราจะมีการสอบปลายภาคกันตอนสิ้นเทอม แล้วก็จบกันไป แล้วพอเปิดเทอมใหม่นะคะ เราก็เริ่มเรียนอีก สี่ วิชา แล้วก็สอบปลายภาคกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งแบบ linear แล้วก็แบบ semester เนี่ยจะเหมือนกันก็เลยเหมือนกันเลยนะคะ เพราะว่า พอสิ้นปีการศึกษานักเรียนก็เก็บ แปด วิชาเหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็โรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะคะ เขาจะแบ่งชัดเจนว่าโรงเรียนเขาเนี่ยจะเป็นแบบ linear หรือแบบ semester นะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆก็ สามารถที่จะเลือกโรงเรียนตามที่ตัวเองถนัดนะคะ หรือว่าเลือกตามความถนัดหรือวิชาเลือกที่ตัวเองสนใจ หลังจากนั้นเนี่ยก็เรียนตามระบบของโรงเรียนไปนะคะต่อไปนะคะ พี่พาได้นำตัวอย่างของ Bell Schedule นะคะ หรือว่าตารางเรียนในแต่ละวันเนี่ยมาให้น้องๆได้ดูกันนะคะ โรงเรียนที่พี่พานำมาในวันนี้ก็คือ Burnaby North นะคะ แล้วก็ ตารางเรียนเนี่ยจะมี สอง ช่วงนะคะ ช่วงแรกจะเป็นของระดับเกรด แปด กับเกรด เก้า นะคะ ก็จะเป็นดังนี้นะคะ จากที่เห็นเนี่ยก็คือว่านักเรียนเนี่ยเขาจะเข้าเรียนกันหรือว่าทุกคนต้องมาพร้อมที่โรงเรียนเนี่ยช่วงประมาณ แปดโมงครึ่งนะคะ หรือ แปดโมงสี่สิบ นะคะ เอ่อ เขาก็จะแบ่งเป็น สอง ชั้น สอง ชั้นปีเข้าคนละเวลาได้นะคะ จากนั้นเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยเขาก็จะมีเรียน หนึ่ง คาบก่อนนะคะ แล้วก็จะกินเวลาประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งนะคะ จากนั้นก็จะมีพักเที่ยง ห้าสิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็กลับมาเรียนอีกทีครึ่งบ่ายนะคะ อีก สอง ชั่วโมงครึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นตารางเรียนของ หนึ่ง วัน ดังนั้นเนี่ยสัปดาห์หนึ่งนักเรียนไปเรียน ห้า วันนะคะ ก็จะมีแบ่งวิชาต่างๆ ตามที่ตัวเองลงทะเบียนไว้หรือว่าลงตารางสอนไว้นั่นเองนะคะแล้วก็นักเรียนจะเลิกเรียนกันตอน สองโมงสี่สิบห้า นะคะ ต่อไปนะคะเป็นตารางเรียนของนักเรียนเกรด สิบถึงสิบสอง นะคะ ก็คือ มสี่ ถึง มหก นะคะ ซึ่งอันเนี้ยน้องๆเขาก็จะเข้าเรียนกันประมาณ แปดโมงห้าสิบ เก้าโมง แล้วก็ เก้าโมงสิบ ตามลำดับนะคะ แล้วก็ช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะคะ จะสังเกตเห็นว่าอันเนี้ยเป็นรุ่นของนักเรียนที่เรียนโตแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีช่วงครึ่งชั่วโมงเนี่ยในช่วงครึ่งเช้ากับช่วงบ่ายนะคะ เป็นช่วงเขาเรียกว่าเป็น flexible student support time หรือว่าถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยเราจะรู้จักกันในนามว่า home room นั่นเองนะคะ เป็นช่วงที่นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะไปหา advisor นะคะ หรือว่าอาจารย์เพื่อที่จะขอคำปรึกษาในเรื่องที่ตัวเองยังสงสัยอยู่ติดขัดเรื่องการเรียนหรือว่าทำการบ้านไม่ได้อะไรต่างๆอะค่ะ ก็จะเข้าหาอาจารย์เพื่อให้อาจารย์ให้คำแนะนำได้นะคะ จากนั้นเนี่ยพอหลังจากที่ผ่านพ้นชั่วโมงโฮมรูมครึ่งชั่วโมงไปแล้วก็จะเข้าสู่ช่วงเรียนหนังสือนะคะ ก็เข้าห้องเรียนกันนะคะ จากนั้นเนี่ยหนึ่งคาบเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งคาบก็คือ สอง ชั่วโมงกับ สิบห้า นาทีนะคะ จากนั้นก็เป็นช่วงพักเที่ยงนะคะ พักเที่ยงเสร็จปุ๊บ ก็พักเที่ยงของเขาก็จะอยู่ที่ระหว่างครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาทีนะคะ จากนั้นก็จะเป็นช่วงบ่ายนะคะ ก็เรียนอีกประมาณ สอง ชั่วโมงกับ สิบ นาทีนะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงโฮมรูมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็จะเลิกเรียนนะคะ ออกจากโรงเรียนหรือว่าเลิกเรียนกันช่วงเวลาบ่ายสองโมงห้าสิบห้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางเรียนของนักเรียนที่อยู่ที่แคนาดาจะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับน้องๆที่สนใจจะไปเรียนที่แคนาดากันนะคะ ขั้นตอนการสมัครเนี่ยก็ง่ายมากเลยนะคะ น้องๆไม่ต้องสอบเข้ากันเลยนะคะ เอกสารที่ต้องเตรียมในการสมัครแล้วก็นำมาให้พี่พานะคะ ก็คือผลการเรียนย้อนหลังประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะ หากว่าโรงเรียนเนี่ยออก ทรานสคริปต์ ให้หรือออกผลการเรียนให้เป็นภาษาไทยนะคะ พี่ก็จะขอให้มีภาษาอังกฤษกำกับด้วยอีกฉบับหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีขอรูปถ่ายของน้องๆนะคะ ให้เห็นหน้านะคะ เป็น face shot นะคะ เป็นช่วงตอนกำลังยิ้มอะไรอย่างงี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปติดบัตรนะคะ แล้วก็จะเป็นพาสปอร์ตของน้องๆนะคะ รวมทั้งใบรับรองจากโรงเรียนปัจจุบันว่ากำลังเรียนชั้นปีไหนอยู่นะคะ แล้วนอกจากนี้เอกสารเพิ่มเติมอาจจะมีใบ รับรองที่เคยฉีดวัคซีนมาก่อนนะคะ ในชีวิตเลยอะค่ะ ฉีดอะไรก็ได้นะคะ ก็จะนำเอกสารเหล่านี้มาสมัครกันนะคะ โดยระยะเวลาในการที่จะส่งใบสมัครไปสู่โรงเรียนนะคะ แล้วพี่พาสมัครให้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะรอผลประมาณ สาม สัปดาห์นะคะ พอเราได้รับผลตอบรับนะคะ แล้วเราก็จ่ายค่าเรียนให้กับโรงเรียนเป็น ค่าเรียน หนึ่ง ปีล่วงหน้านะคะ เพื่อจะนำค่าเรียนนี้มาออกใบเสร็จนะคะ โดยโรงเรียนจะออกใบเสร็จ แล้วก็ใบรับรองอย่างเป็นทางการให้ เราก็จะเอาเอกสารสองฉบับนี้นะคะ มาประกอบกับเอกสารอื่นๆ ที่เป็นเอกสารหลักฐานการเงิน การ support ต่างๆนะคะ ในการขอวีซ่านะคะ ระหว่างนี้เนี่ยพี่พาก็จะช่วยน้องๆในการที่จะส่งใบสมัครไปหาโฮมสเตย์ด้วย เพื่อให้เขาคัดหาโฮมสเตย์ที่เหมาะกับน้องๆให้นะคะ แล้วก็หลังจากที่เรา ได้รับวีซ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวบินนะคะ ก็ในรายละเอียดขั้นตอนเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็พี่พาจะคอยช่วยเหลือดูแลในทุกๆขั้นตอนนะคะ เพื่อให้การสมัครเรียนนะคะ การติดต่อกับโรงเรียนรวมทั้งการขอวีซ่าทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้อย่างเรียบร้อยนะคะ ก็ขอให้น้องๆอุ่นใจว่าพี่พาจะคอยช่วยเหลือน้องๆตลอดระยะเวลาเลยนะคะ ตั้งแต่ตอนนี้เลยที่ตัดสินใจว่าเอ๊ะเราจะไปเรียนที่แคนาดาดีไหมเราจะไปเมื่อไหร่ดี เราต้องส่งไปสมัครไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะ ติดต่อพี่พาได้ตลอดเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วอะค่ะ ก็จะขอย้ำในเรื่องของการสมัครเรียนนิดนึงนะคะ ก็คือว่าเวลาสมัครอะค่ะ ของการแคนาดาเนี่ยจะแตกต่างจากประเทศอื่นนิดนึง เวลาสมัครเนี่ยเราจะสมัครกับเขตการศึกษานะคะ เราสามารถเลือกได้ สาม โรงเรียนที่เราต้องการ โดยที่อันดับหนึ่งเนี่ยก็ควรจะเป็นโรงเรียนที่เราอยากจะไปเรียนที่สุดนะคะ แล้วก็ล่นลำดับรองลงมา หนึ่ง สอง สาม นะคะ หากช่วงเวลาที่เราสมัครเนี่ยอันดับหนึ่งโรงเรียนเต็มแล้วนะคะ เขาก็จะล่นลำดับมาเป็นอันดับสอง อันดับสามนะคะ เพื่อรองรับนักเรียนต่อไปนะคะ ก็หวังว่านะคะ ข้อมูลที่พี่พาให้ในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆ แล้วก็ช่วยในการตัดสินใจที่จะไปเรียนที่แคนาดากันนะคะ ถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็เห็นว่าข้อมูลที่พี่พาให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ขอให้น้องๆกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้รับข่าวสารข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องเรียนต่อจากพี่ๆ Learning Curve ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ